สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโชว์พาวนะครับ ช่วงโชว์ของอวดของกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับบิ๊กเบิ้มใหญ่ขนาดนี้เป็นกล่องปริศนานะครับ มีตัวเลข 11 11 Power Sale นะครับ นี่เป็นลาย Marvel ซะด้วย ก็อันนี้นะครับ ก็ได้จากทาง Disney นะครับ ร่วมกับ Shopee เป็นโปร 11 11 นี่เองนะครับ ผมก็สาย Marvel อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลายกล่องลาย Marvel ด้วย โอ้โห ยิ่งตื่นเต้นยิ่งลุ้นเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีของอะไรบ้างกล่องเบ้อเริ่มขนาดนี้ เนี่ยตั้งแต่ได้มาผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยครับ ปั๊บ เปิดออกมาอย่างแรกเจอไอ้พวกรังนกขยุกขยุยเนี่ยนะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาดูชิ้นแรกกันครับ นี่ชิ้นแรกเป็นตุ๊กตายัดนุ่นนะครับ เป็น Iron Man ในชุดควอนตัมนะครับ บุกควอนตัมใน Avenger Endgame นี่เองนี่ ดูจากชุดนะครับ น่าจะคุ้นกัน แล้วก็มีหน้ากาก Iron Man ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแกะห่อกันมาดู ปกติผมก็ไม่ได้สายแบบแนวตุ๊กตาน่ารักฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้นะครับ นี่ดูใกล้ๆ โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลย I am Iron Man Marvel Marvel <laughs> ก็ตัวนี้เป็นของแน่นอนครับ เป็นของแท้ของได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ งานดีเลยแหละ ก็จะเป็นของแบรนด์ Cartoon Character นะครับ ซึ่งในโปร 11 11 เนี่ยจะมีหลากหลายแบรนด์นะครับ ในการร่วมโปรโมชั่นนี้ นี่ จบตุ๊กตาตัวแรกไปก่อนนะครับ มาดูชิ้นต่อไปมีอะไร นี่โอ้อันนี้เยอะเลยนะครับ มีอะไรบ้างมาขดขนมาดู นี่มีกล่องรวมๆแล้วจะเป็นของ Black Widow ทั้งหมดเลยนะครับ นี่มาดูอันนี้กันก่อนครับ กล่องแบบนี้ อันแน่ อันแน่รู้นะ ว่าแต่มันคืออะไรวะเนี่ย เป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้ อยากรู้ต้องแกะมาดูนะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆกันครับ ด้านหน้าจะมีแบบสัญลักษณ์ของ Black Widow แบบนี้ นี่ มาแกะกล่องกันเลยครับ ปั๊บ เอ๊ะ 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 คุ้นตา มีโลโก้แบบนี้นะครับ เป็นสีเงินด้วย อันนี้คืออะไรวะ กระจกหรือเปล่า ไหนลองแกะดูครับ โอ้ แกะแน่นนะ ไม่ใช่กระจก นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็น brush on หรือเปล่า แบบนี้นะครับ สำหรับสาวๆนะครับ แหมก็ตามคอนเซปต์ของ Black Widow นะครับ เป็นฮีโร่หญิง ของใช้ก็มาในรูปแบบของสาวๆนะครับ นะอันนี้เป็นอันที่2จะคล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันที่ลายกับสีไอตัว blush on ด้านใน นี่ครับ สีมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่คนละเฉดสี ดูนี่โลโก้เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับของ Black Widow อันนี้กล่องสุดท้ายนะครับกล่องที่3เป็นสีดำลึกลับลึกลับ ปั๊บนี่ข้างหน้าเป็น shape นะครับเป็น shape body ของนาตาชาโรมานอฟนี่ เป็นสีเงินสีดำนะครับสวยดี เปิดออกมาปั๊บ คล้ายๆกันนะครับ ถ้าดูเดี่ยวๆก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับสีใกล้เคียงกันมาก อันนี้สาวๆน่าจะถูกใจนะครับสาวๆที่เป็นสาวก Marvel นี่มี3ลาย3สีนะครับแบบนี้ มีสัญลักษณ์ของ Black Widow 2ลายนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแท่ง3แท่งเนี่ยครับ อันนี้เดาไม่น่าจะยากนะครับผมว่ามันเป็นลิปสติกแน่ๆนี่ครับเป็นลายคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าต่างกันที่สี ดูเผินๆเหมือนหมากฝรั่งนะเนี่ย นี่ความเก๋ของมันครับเอามาเรียงกันติดกันแบบนี้เป็นต่อกันได้เป็นรูปเลยนี่ เจ๋งอ่ะ นี่ สวยสวย ก็น่าสะสมนะครับเหมาะกับการสะสมเลยทีเดียว นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะครับมันคือลิปจริงๆด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ลิปสติกนะครับเป็นลิปแบบมาทาเอานะครับ หมุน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  หนืดหนืด นี่แบบนี้ครับเอามาป้ายๆนะครับเงี้ย ฟินเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับตรงแท่งตรงนี้ ดูใกล้ๆครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีก็ แตกต่างกันนิดนึง มีสัญลักษณ์แม่ไม้ดำ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของมีคอสเมติกนะครับ นี่อันนี้อันสุดท้ายนะครับลายแบบนี้ สำหรับเซตลิปนี่นะครับก็จะมี3สี3แบบนี่แหละครับ มาดูเซตสุดท้ายนะครับจะมี4แท่งนี้นะครับ นี่อะไรเนี่ยดามอย่างกับป๊อกกี้ <laughs> อันนี้ไม่คุ้นตาเลยนะครับ ปากกาเหรอ ดินสอเหรอไม่ดิมันต้องเป็นเครื่องสำอางดิ งงคืออะไรวะ อ๋อมันคือดินสอเขียนคิ้วนี่เองครับโอ้โหดีไซน์แบบเก๋และเท่เลยนะครับนี่อยู่ในโทนสีดำแดงด้วยโทนสีของ Black Widow เลย นี่ครับดูใกล้ๆจะมีแบบมีชื่อ Black Widow อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับการใช้ก็จะหมุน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 แบบนี้ออกมานะครับ ไส้มันก็จะค่อยๆยื่นออกมาเพื่อเขียนคิ้วนะครับ นี่ยื่นออกมาแบบนี้นะครับแล้วทำการแบบค่อยๆเขียนคิ้วนะครับพอใช้เสร็จก็หมุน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 กลับแบบนี้นี่ มันดูเรียบเท่มากเลยครับชอบโดยเฉพาะโทนสีแดงดำนะครับโทนสีของนาตาชาโรมานอฟ จบไปอีกแท่งนะครับ ดูแท่งต่อไปอันนี้น่าจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดู ปั๊บ นี่มีความแตกต่างนะครับมีทั้ง2ด้านมี2หัว มีหัวด้านนี้กับด้านนี้นะครับมาดูทีละด้านก่อนนี่ ด้านนี้ก็จะคล้ายๆไอ้แท่งเมื่อกี้นะครับจะเป็นตรงหัวดินสอนี่ เป็นหัวดินสอเขียนคิ้วเหมือนกันเลยครับ หมุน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 เหมือนกันปิดไป มาดูอีกด้านหนึ่งครับอันนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นเหมือนแปรงนะครับ แปรงคิ้วได้นี่ดูใกล้ๆครับ นี่เป็นขนแปรงนะครับเอาไว้ปัดคิ้ว ให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับ อ๋อเจ๋งนะเนี่ย สาวๆน่าจะชอบนะเนี่ย เก็บไปครับ ก็สำหรับแปรงนะครับก็จะมีทั้งหมด4แบบนะครับ เป็นเซต Black Widow นะครับของ Me Cosmetic ครับ ต่อไปครับนี่เป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อ Iron Man แน่นอนนะครับสีแดงแบบนี้อ่ะอันนี้อะไรเอามีกางเกงด้วยครับกางเกงนอน โอ้โห โอ้ยอย่างฮา <laughs> เป็นกางเกงนอน Iron Man นะครับนี่ ท่าทางจะใส่สบายเหมือนกันนะครับ นี่มาดูเสื้อก่อนครับเป็นเสื้อเนื้อผ้าดีเลยนะครับนุ่มๆลื่นๆ ใส่สบายไม่ร้อนแน่นอนครับแล้วก็มีสกรีน Iron Man นี่ อย่างเท่เลยนะครับ Iron Man เวอร์ชัน comic นะครับ ยังไม่หมดครับอันนี้ก็ยังมีเสื้ออีกนะครับ อันนี้แน่นอนครับโลโก้ Black Widow ต้องเป็นเสื้อของ Black Widow ครับซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ดู Black Widow ภาคนี้เมื่อไหร่กันนะครับรอกันมานานมาก ปั๊บกางออกมาแล้วครับมีลายแค่ด้านหน้าโอ้โหยิ่งถูกใจนะครับผมชอบอะไรที่มันเรียบๆแบบนี้นี่ เท่มากครับ อันนี้ถูกใจสุดๆ ไซส์ L ด้วยใส่พอดีด้วย ไซส์ผมเลยชอบชอบชอบ ทั้งหมดก็เป็นของลิขสิทธิ์นะครับนี่ Avenger นี่ครับ เป็นโลโก้ Avenger ปกตินะครับไม่ใช่ Avenger Endgame แต่อย่างใด เป็นแบรนด์ของ PWS นะครับนี่ ก็นี่แหละครับ นี่ราคาป้ายราคาอยู่นะครับ300กว่าบาท ก็เนื้อผ้าดีนะครับใส่สบายแน่นอนครับจับลื่นๆจะคล้ายๆกับเนื้อผ้าของ Iron Man นะครับคล้ายๆกันใส่สบายแน่นอน แต่ตัวนี้ถูกใจสุดๆเลยครับ นี่ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้โอ้โหไฮไลท์เลยครับ นี่ figure จาก Ant-Man and the Wasp นะครับ Marvel Legends จาก Hasbro นี่เอง โอ้โหกล่องนี้ถูกใจมากครับชอบ มีเจ้าตัวจอพูดมากนะครับพูดไปเรื่อยจนลิงหลับนะครับนี่ตัวนี้ กับวายร้ายของภาค2ตัวนี้นะครับ นี่ มีฐานมีตึกของแฮงพิมด้วยครับที่ย่อส่วนมาแล้ว นี่พลิกด้านหลังกล่องนะครับก็มีรูปของนักแสดง อันนี้เจ๋งนะครับเดี๋ยวไว้เรามารีวิวกันเต็มๆนะครับเดี๋ยวแยกคลิปรีวิวต่างหาก สำหรับคลิปนี้ขอรีวิวแบบคร่าวๆผ่านๆหน้ากล่องแบบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ถูกใจ และทั้งหมดก็คือของในกล่องปริศนาเนี่ยครับ Mystery Box จากกล่อง 11 11 Power Sale ของ Disney และ Shopee นะครับ ที่ทำโปรโมชั่นกันในวัน 11 11 นะครับ มีของหลากหลายประเภทหลากหลายแนวเลยนะครับ ให้เลือกสรรเลยครับ ใครชอบอะไรแบบไหนก็ไปเลือกกันได้ตามสบายนะครับ แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น figure เป็นเครื่องสำอางเป็นตุ๊กตาเสื้อผ้าชุดนอนนะครับ โอ้มีหลากหลายมากเลยนะครับ โดยแคมเปญนี้ก็คือ 11 11 Power Sale นะครับ รับเงินสูงสุด 50%ก็จะมีแบรนด์ลิขสิทธิ์หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นPWS Collection Jocelyn Sleepwear นะครับ หรือตุ๊กตาการ์ตูน character figure จาก Hasbro แก้ว tumbler จาก PKN นะครับ เครื่องสำอางจาก Me Cosmetic และอีกมากมายเพียบเลยนะครับ ก็โปรนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ก็อย่าลืมเข้าไปช็อปกันได้นะครับ เอาละครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ